คิวคุณแม่คิวที่เท่าไหร่ ที่ 10 ที่ 10
ชื่อนางขวัญเรือนสอนทรัพย์ค่ะ
คุณแม่ขวัญเรือนสอนครับค่ะ มีปัญหาอะไรคะคุณแม่
มีปัญหาทุกเรื่องเลย
สุขภาพ
ทุกอย่าง
เป็นอะไรคะ
ก็เจ็บป่วย
เจ็บป่วยทุกอย่างค่ะ
เป็นหนี้เป็นสินเป็นไม่มี
เจ็บป่วยทุกอย่าง
ติดขัด
ติดขัดการงานการเงินเป็นหนี้เป็นสินค่ะทั้งหมดเลย ก็มีแท้งหนึ่ง กุมารหนึ่งรับขัน5-6 ขันเลยเหรอ
ค่ะ
รับขันมา5-6 ขัน
ท่านเทวดาหนึ่งแท้งกุมารหนึ่งดวง รับขันมา5-6 ขัน เคยโดนคุณไสยมานานแล้ว
เคย
และมีปัญหาเรื่องสามีได้เสียชีวิตไปอีกหนึ่ง ปัญหาชีวิตณเวลานี้มีแต่หนี้สินครอบครัวมีปัญหา คำถามคือเด็กแท้งหนึ่งคนกุมารหนึ่งองค์และคุณไสยยังมีอยู่หรือเปล่า
คุณใสใช่ไหมท่าน
ใช่
ใช่แล้ว
น้ำมนต์ก่อนนั่นแหละหนอ
แล้วยังมีเรื่อง สามีต้องตายด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบหนึ่งคน คือเหตุผลน่ะรู้แหละก็คือทะเลาะเบาะแว้งอ่ะใช่ไหม จึงทำให้มีการ ทำร้ายกันหนึ่งคน วิญญาณทั้งหมดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ยังอยู่ครบหรือเปล่า
เด็กยังอยู่แหละท่านเอ๋ย
เด็กก็หนึ่งกุมารหนึ่งเป็นสองอยู่ครบ เด็กผู้ใหญ่ไม่เห็นยังไม่รู้หรือว่าไปแล้ว
ยังไม่รู้น่ะท่านหนาต้องเอ่ยชื่อนามสกุลนั่นแหละครับแล้วเขาหนาจะบวชได้หรือเปล่าแล
อันที่หนึ่งนะเธอเฉพาะเด็กสองคนเนี่ยก็ใช้เวลากี่วัน
ถามก่อนสิท่านเอ๋ยกินน้ำหมดเลยนั่นแหละหนาเป็นยังไงกันเล่าครา
มีอาการอังยังไงบ้างคะ
ก็ เบาตัวค่ะตอนนี้
มีใจสั่นมีอะไรบ้าง
มีขนลุกค่ะ
ขนลุกค่ะ
กินแล้วขนลุก
ข้ายังเฉยน่ะท่านเอ๋ยยังไม่มีอาการเลยนั่นแหละหนาคงเรื่องผีคุณไสยคราคงไม่มีแล้วหนาแหละท่านเอ๋ย
สาธุค่ะ
อย่างนั้นก็เอาจัดเฉพาะเด็กก่อนสองคนใช้เวลากี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
15 วันนั่นแหละหนอกุมารอีกหนึ่งแหละพออีก10 วันนั่นแหละ
อ้าวเป็นสองแล้วขันทั้งหมดที่รับมา5ขันยังมีชีวิตมีวิญญาณอยู่หรือเปล่า
ไม่มีหรอกท่านเอ๋ยถ้ามีออกอาการเลยแล้วสินะเพราะกินน้ำมนต์ไปแล้วแหละครับ
ขันเนี่ยจะตัดทิ้งไป เรื่องคุณไสยที่ผ่านมาแล้วจบไปแล้วใช่ไหม
จบไปแล้วท่านเอ๋ยแต่อย่าละเลยหนาอาจย้อนมาอีกนั่นแหละครับเพราะคนหนาจ้องจะทำอีกแลเจ้าควรหมั่นรักษาศีลให้ครบนั้นสิ้นนั่นแหละนะควรสวดมนต์ภาวนานั่นแหละครับไปจนตายหนาป้องกันตัวแล
อ้าวแล้วปัญหาอีกข้อหนึ่งคือได้เป็นคนทำให้สามีต้องเสียชีวิต ด้วยเจตนาเลย
นี่แหละกรรมหนักแหละท่านเอ๋ยตัวฆ่าเขาเลยใช่ไหมหนากรรมหนักลงหนักแหละคราตัวนั่นหนาก็จะโดนฆ่าอีกนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นจะแก้ไขด้วยวิธีไหน
จิตสามีอาฆาตแหละท่านเอ๋ย
สามีอาฆาตเธอก็
จิตยังยึดเลยนั่นแหละหนา ยังอยู่ตลอดเวลา
เป็นทหาร
ไม่ไปไหนหนาอยู่ใกล้ตัวแหละเอ๋ย
สามีอาฆาตภรรยา แล้วจะแก้ไขด้วยวิธีไหน
ส่งเขาไปเกิดเถิดหนา ให้มันไปไกลตา คนละภพละภูมิเลยแลตั้งจิตอธิษฐานอโหสิกรรมให้ขาดแท้อย่ามาเวียนว่ายตายเกิดอีกกันแท้ให้สิ้นแท้แค่ชาตินี้นั่นแหละ
ต้องใช้เวลากี่วัน
60 วันท่านเอ๋ย
เธอฆ่าเขาตายเลยอ่ะ
เขาทำคุณใส่ใส่หนูอะค่ะ
เขาทำคุณไสยใส่เรา
แต่ทำเขาทำเราแต่เราไม่ตายใช่ไหมเล่า
ใช่ค่ะ เขาทำแบบ
แต่เราทำเขาตายไหมหนา
เขาทำเสน่ห์ทำอะไรให้เราแบบ
กรรมคือกรรมนั่นแหละครับ
สติไม่ดีเลย
ก็ ถ้าไป ขึ้นศาลก็ผิดด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ
เขาจะทำเราเราทำเขา ก็ติดคุกด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นก็ ด้วยเหตุ ที่ท่านเทวดาเจรจาให้แล้วเธอก็บวชให้เขา60 วันได้หรือเปล่า
มาบวชวันนี้เลย
ได้ค่ะเริ่มเลยค่ะ
เริ่มวันนี้
จัดให้สามีและลูกไปเลยจะได้จบกัน ต้องทำอะไรให้กับวิญญาณสามีบ้าง
วิญญาณสามีน่ะท่านหนาสร้างพระหนึ่งองค์หน่อยละครับ
สร้างพระหนึ่งองค์
ชุดขาว2 ชุดน่ะท่านเอ๋ย ถวายน้ำเลยสัก4 แพ็ค ดอกไม้ดอกบัว1 กำ
ปล่อย
ต้องขอขมากรรมด้วยสิท่านเอ๋ย
ขอขมากรรมที่ไหนอย่างไร
ขอตรงนี้แหละท่านหนาให้ท่านพากล่าวอโหสิกรรมค่ะตัดเวรตัดกรรมกันนั่นแหละเอาดอกไม้ใบสีมาท่านเอ๋ยขอขมาเลยร่วมนั่นแหละหนาต่อไปชาติใดอย่าได้เจอกันคราอย่าได้เข็นฆ่ากันอีกนั่นแหละให้จบสิ้นในชาตินี้ให้จบสิ้นกันทีในชาตินี้นั่นเอ๋ย
พรุ่งนี้ก็ไปเตรียม ไอ้ใบสีขอขมากันมาเข้าใจเปล่า อาหารการกินเสื้อผ้าครบแล้วใช่ไหมปล่อยสัตว์ได้ยัง
ยังค่ะ
ของสามีปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
ปล่อยเต่า3ตัวแหละท่านหนาหอยขม3 โลนั่นแหละคราแค่นี้ก็ได้นั่นแหละเอ๋ย
อ้าวณเวลานี้สามี60เด็ก25วัน เด็กจะเอาอะไรบ้าง
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่
กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมหนา
กุมะ ใช่แล้ว
เด็กชายหญิงกันล่ะครา
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายค่ะ
ครับหลวงตา
เธอเป็นลูกเขา
ครับ
และกุมาร อีกหนึ่งคนชื่ออะไร
หลวงตาจะให้บอกกุมารก่อนหรือบอกชื่อ
เธอก่อนก็ได้เธอก่อนก็ได้
หนูชื่อเด็กชายถนัดครับ
ถนัดค่ะ
ถนัด
ค่ะ
ครับ
เด็กชายถนัดและกุมาร
กุมารถุงเงินครับหลวงตา
ถุงเงินค่ะ
ถุงเงิน สองคนเนี่ยกินอะไรบ้าง
กินข้าวหลวงตา
ว่าไป
ข้าวผัดกะเพรา
ข้าวผัดกะเพราค่ะ
กินปลาเผา ครับหลวงตากินก๋วยเตี๋ยวครับ
โอเค
กินโจ๊กก็ได้หลวงตา
ขนมน้ำเซเว่นตามนี้
ได้ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอหลวงตา
ใช่
เอาครับ
เอาอะไรลูก
หนูก็อยากได้ทหารนะแต่ทำไมก็เป็นทหารกันเยอะจัง
ทหารเหรอ
ใช่หลวงตา
เราอยากเป็นหรือเปล่า
ก็อยากเป็นนะครับหลวงตา
ก็ไปซื้อชุดทหารมาแล้วกัน
ได้ครับ
ต้องไปตาย
ตามนี้
ตาเป็นทหารค่ะ
ตาเป็นทหาร
ได้อยากเป็นทหารนะหลวงตา
เป็นทหารทั้งครอบครัวเลย
อ๋อบ้านเขาเป็นทหารหมดเลย
เหรอ
ทหารหมด
ทั้งบ้านเป็นทหารหมด
ใช่
อ้าว
แต่เราเป็นเหมือนกันก็ได้ใช่ไหมหลวงตา
เป็นอะไรนะ
เป็นเหมือนกัน
เป็นได้ไม่มีปัญหานี่เขาไม่ได้เป็นอาชีพที่เสียหายตรงไหน
ครับ
อ้าว ปล่อยสัตว์ได้ยัง
ยังค่ะ
เอาลูกบอลให้ทหารสัก2 ลูกหน่อยได้ไหมหลวงตา
สองชุดเหรอ
ขอลูกฟุตบอลสองลูก
ได้
ครับ
ตามด้วยอะไรอีก
ปล่อยสัตว์
สังฆทาน ปล่อยสัตว์ก่อน
ไปครับหลวงตา
เอาอะไร
ปล่อยปลาหมอ10 ตัวปลาไหล10 ตัวพอแล้วครับ
โอเคสังฆทาน2 คน 1 ชุดพอไหมไปได้
ไปแล้วเหรอพร้อมแล้วเหรอหลวงตา
เริ่มเมื่อไหร่
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยรวมไปกับ พ่อไปเลย
ได้ครับ
ตามนี้
บวช
ก็เป็น85วัน
ทั้งหมด85วัน
85 วัน
หลวงตา ตอนนี้เขาเป็นอสุรกายอ่ะ
ตอนนี้เขาเป็นอสูรกาย
พ่อเหรอ
ฮะ
แค้นโกรธมาก
ใช่ครับ
เครียด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาได้บุญไปแล้วเขาจะเปลี่ยนเอง
ครับแล้วให้หลวงตาฟังไง
อ๋อเป็นอุสรกายแล้วอาการเป็นไงบ้าง ร้องอย่างเดียว
เนี้ตัวนี้ตาผมตกมาตัวนี้ตัวเปื่อยน้ำเหลืองน้ำมูกเลือดไหลโลเลหมดเลยหลวงตา
เขาชอบทำบาป
พูดไม่รู้เรื่องเลยใช่ป่ะ
ฮะ
เขาชอบทำผู้หญิงอะ
ชอบทำบาปชอบทำผู้หญิงเสน่ห์ทำอะไรพวก
ทำเสน่ห์ใส่ผู้หญิงแบบปั้นหุ่นปั้นอะไร
เหรอ ไม่เป็นไรช่างเขาเอานี้จ่าย60วันแล้วก็แยกกับเขาไปต่างคนต่างอยู่ไป
ใช่เขาทำของเขาก็เรื่องของเขา
85 วัน 85
ของผู้ชาย 60 แล้วก็ของลูก
แต่เขาจะได้ไม่มีกรรมต่อใคร
จะได้แยกกันไป
รวมเป็น85วัน
เรียบร้อยไปได้ นายถนัด เด็กชายถนัดทหาร
ใช่ชื่อถนัดของตาถนัดนี่ดีนะ ถนัดทุกอย่างทำได้ทุกอย่างไม่มีข้อตกบกพร่อง
ดี ดีแล้ว ชื่อ
ทำได้ทุกอย่างถนัดทุกอย่าง
ดีมากเป็นบุคคลที่พร้อมเพรียงไปได้
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
ลาหลวงตานะคะ
จ้า
ไปแล้วค่ะ
โชคดีมาลายต่อไป
แม่นิชามน
นิชากมลค่ะ
นิชากมล
อันนี้ใหม่
ใช่ค่ะชื่อนามสกุล
ชื่อนิชากมลบุญเทเวศค่ะ
ชากมลบุญเทเวศค่ะ คุณแม่มีปัญหาเรื่องอะไรคะสุขภาพการงานการเงิน ติดขัดปัญหา
ค่ะ ครอบครัวมีปัญหาครอบครัว
สุขภาพติดขัดเรื่อง
สุขภาพก็ปวดเมื่อยที่คอบ่าไหล่
สุขภาพปวดเมื่อยตามตัวค่ะปวดคอ
ค่ะแล้วก็เรื่องการเงิน
สุขภาพเสียหมดเนื้อตัวใช่ไหม
ค่ะ
ติดขัดการงานการเงิน
เงินงานเสียอีก
ค่ะ
ด้วยการทำแท้ง2 คน
ใช่ค่ะ
พาไป1 คน
ค่ะ
ให้เงินเขาเยอะไหมคะ
ให้เงินเขาไป
ให้เงินไป1 คนแล้วก็ตั้งของตัวเองทำ2 คน แล้วก็มีขัน5ขัน9หรือเขาเรียกว่าขัน109ท่านเทวดาเด็กทั้ง3ยังอยู่หรือเปล่า
เด็กทั้งสามใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ยังอยู่ด้วยเลยนั่นแหละนะไม่ได้ไปไหนหรอกครับ
เด็กอยู่คราวนี้รับขันยังมีอะไรอยู่หรือเปล่า
ขันอะไรกันเล่าแล
ขัน5ขัน9
ขันค้าขายค่ะ
ขันค้าขายหรือเขาใช้ชื่อว่าขัน109 เก้าหน้า
ตอนนี้ยังอยู่ไหมเล่า
ขันยังอยู่บ้านหรือเปล่า
ขันยังอยู่
พวกเจ้ายังศรัทธาไหมเล่าเอ่ย
ศรัทธา ยังบูชาอยู่ค่ะ
ยังบุญชาแล้วทำเงินหรือเปล่า
ช่วยเรื่องการเงินไหมคะรับมาแล้วค้าขายดีไหมคะ
ก็
เดิม
เหมือนเดิม
เดิมๆไม่ได้ช่วยอะไร
อย่าเอาไว้เลยดีกว่าหนา มีขันพระรัตนตรัยดีกว่าคราสวดมนต์ภาวนาดีกว่าแล สวดมนต์ให้มีพลังแท้ค้าขายหนอก็จะดีนั่นแหละเอ๋ย
แล้วแต่ตัดสินใจอยากจะเอาไว้หรืออยากจะไปปล่อย
แล้วมีกุมารทองอยู่ในบ้านด้วยอะไรเนี้ย
มีตุ๊กตากุมารทองอยู่ในนั้นด้วย
มีกุมารด้วย
ใช่ใช่
ตุ๊กตามีชีวิตอยู่หรือเปล่ามีวิญญาณอยู่หรือเปล่าท่านเทวดา
มีสิท่านเอ๋ย
กุมาร
โอ้
กุมารมีเลยนั่นแหละหนา
กุมาร
มีแฝงนั่นแหละคราอยู่นั่นแหละหนานั่นแหละเอ๋ย
มีดวงวิญญาณกุมารอีกหนึ่งดวงถือว่าขันตัดไปมีกุมารเพิ่มมาหนึ่งใช่ไหม
ไม่
ถามข้าหรือท่านเอ๋ย
ถามท่านเทวดาว่าเขามีขันเนี่ย109แต่ในขันเนี่ยเขาเอากุมารเข้าไปใส่ในนั้น
ไม่ไอ้กุมารอยู่ข้างข้างขัน
อยู่ข้างขัน
ใช่
เอางี้ ก็แสดงว่า เพิ่มกุมารมาหนึ่งแน่นอนแล้วแต่ว่าขันน่ะยังมีวิญญาณอยู่หรือเปล่า
ไม่มีไงท่านหนาถึงบอกว่าไม่มีค่านั่นแหละหนอมีกุมารอีกหนึ่งใช่ไหมเล่า
ใช่แล้ว เพราะนั้นก็ตัดเรื่องขันออกไปกลายเป็นดวงวิญญาณ3เด็ก1กุมาร
เด็กสามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
อีกหนึ่งกุมารหรืออะไร
ใช่แล้ว มีเปล่าครบไหม
มีแหละท่านเอ๋ย
กุมารมีอยู่หนึ่งดวงเพราะฉะนั้นอยากให้ไปหรืออยากให้ อยู่
ปล่อยเขาไปเกิด ให้เขาไปเกิด
อันนี้ไม่รู้ค่ะเพราะว่าคนละเคสกัน
ไม่พอดี
พอดีว่าเราแยกกันอยู่อะค่ะ
พอดีกด
ไม่ก็พี่พูดขึ้นมาเรื่องกุมารเทวดาก็เลยบอกว่าเห็น
กุมาร
ทีนี้ถ้าเห็นก็ต้อง
ไม่ยังอยากจะเอาไว้ป่ะกุมารน่ะ
จะปล่อย
ก็เอาไว้ก่อนก็ได้ครับ
เอาไว้ก่อนก็ได้ท่านเทวดาเขายังมีความผูกพันกับกุมารอยู่เป็นพิษเป็นภัยหรือเปล่า
บอกได้นะท่านเอ๋ยเก็บไว้เลยนั่นแหละหนาวันหน้าจะลำบากนั่นแหละครับกุมารหนาไม่มีประโยชน์อะไร
อนาคตจะเป็นปัญหา ต้องมาตามแก้อีก
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แล้วตกลงจะเอาไว้เปล่าหรือจะไปเลย
อะไรครับ
คือพี่สองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันคือเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาอยู่คนละบ้านกุมารอยู่บ้านหลังนี้
ไม่รู้แหละถ้ามัน
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับกุมาร
ก็คือตอนนี้คือไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะแยกกันอยู่คือต่างคนต่างก็มีครอบครัว
ต่างคนต่างมีครอบครัวอ่ะงั้นก็คดีของเธอก็ไม่เกี่ยวกับ
ค่ะแต่ว่าวันนี้ได้มีโอกาสมาด้วย
อันนี้กุมารก็
เขาเด็
กัน
ต้องพี่ผู้ชายไปต่างหากไม่เกี่ยวกับเขา
อันนี้ไม่เกี่ยวเลยเอาเฉพาะเธอคนเดียว
ค่ะ
ก็เท่ากับว่ามีสองคนทำแท้งหนึ่งคนพาไปเธอก็จ่ายแค่นั้นเอง
ค่ะ
อืม
จ่ายเปล่า
ค่ะ
จะพร้อมให้เด็กไปเกิดใช้เวลากี่วันท่านเทวดา
เด็กสามคนน่ะท่านเอ๋ย
จ๊ะ ใช่แล้ว
45 วันเลยนั่นแหละหนอ
45วันพร้อมไหมเปล่าเธอ เมื่อไหร่เดือนไหน
มันคือช่วงว่าหนูเป็นข้าราชการค่ะ
แบ่งไม่ได้นะคะ
มัน เหรอคะ
น้องคุยกันมาตั้งแต่แรกแล้วใช่มัน
และยังไงเธอต้องการยังไง
หนูสามารถทำได้อะ30 วันได้ก่อน
จะบวช 30 วันก่อนและอีก15 วันค่อยมาใหม่
ขอแยกเป็นสองกรณีเด็กของตัวเอง
ค่ะ
จะขอจัดไปก่อน30วัน แล้วเว้นวรรคไปนานแค่ไหน
ก็น่าจะเดือนตุลาค่ะ
อีกมาทีเดือนตุลาค่ะ อันนี้เริ่มเมื่อไหร่
เว้นวรรคไปอีก 3-4 เดือน
ค่ะ
แล้วก็จะมาจัดให้
วันแรกเริ่มเมื่อไหร่
เด็กที่พาไปแท้งอีกหนึ่งคน
ก็เมษา
เป็น ข้าราชการเขาไม่ให้ลาท่านเทวดาเขาจะขอแบ่งแยกได้ไหม
30 วันเริ่มเมษา
ก็ไม่เป็นไรแต่เริ่มเป็นชุดแรกไง
ก็เริ่มอีกทีก็ตุลา
แล้วก็เสร็จตรงนี้แล้วก็เว้นวรรคไปตุลาก็มาเริ่มใหม่อีกเที่ยวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกจริงๆนะท่านเอ๋ยไม่อยากให้เลยทำอย่างนี้หนา มันจะไม่ดีต่อตัวเขานั่นแหละครับหากทำหนาชีวิตจะไม่รุ่ง ถ้าจะมุ่งตรงจุดเดียวแหละท่านเอ๋ยจะไปเลยให้หมดนั่นแหละหนาหากยึกยักยึกยักนั่นแหละครับชีวิตหนาก็ยึกยักเช่นกันแล
เอางี้ละกันนี่คือคำแนะนำของท่านเทวดา ถ้าเธอจัดสรรได้ก็ต่อยาวไปเลย ใช่ไหมจัดสรรไม่ได้ก็แล้วแต่เธอแต่ว่าไม่ราบรื่น อย่างที่ควรจะเป็น
แบ่งได้ไหม
เพราะว่ามันไม่ต่อเนื่องไง
แล้วถ้าหากว่าเนี่ยเขาจะช่วยแบ่งอะค่ะได้ไหม
แบ่งเขาเป็นคนพาไปหรือเปล่าล่ะ
ก็เขาก็นี่แหละค่ะ
เขาเป็นพ่อของเด็ก
อ๋อเป็นพ่อของเด็กพ่อของเด็กจะขอมาช่วยคือหนึ่งคนได้ไหม
ก็ได้สิท่านเอ๋ยตามมึงเลยด้วยนั่นแหละนะมาทำด้วยกันนั่นแหละค่ะก็ดีสินะกรรมจะได้หมดด้วยกันเอ๋ย
ก็ทำไปด้วยกันเลย
ไม่ผม
เธอก็ 15 วัน
ได้ 15 วันหลัง15
ไม่รู้ละให้มา
ละ
ต่อเนื่องกันให้ได้อ่ะ คือพูดง่าย
มีสองอย่างท่านเอ๋ยหนึ่งเลยทำด้วยกันนั่นแหละนะอีกหนึ่งต่อยอดต่อกันนั่นแหละค่ะเหมือนข้าเคยอธิบายแล้วนะสิท่านเอ๋ย
ถ้าสมมติมาทำด้วยกันก็คนละ25 วัน23 วัน
พร้อมกัน
มันต่อยอดได้ไหม
ถ้าต่อยอดคนหนึ่งก็ทำ30 วันไปก่อนอีกคนหนึ่งก็มาต่อยอด
ค่ะ
วันที่31ไปจนถึงวันที่45
ไม่ถ้าเกิดว่า
มันต้องต่อเนื่องเลยอะ
ไม่ถ้าหนึ่งถึง1 เมษาถึง15 เมษา คนหนึ่ง คือสามารถ
30 วันคุณแม่มาเมษาก็ต้องต่อจากคุณแม่
ท่านเอ๋ยมนุษย์เลยถ้าเราเลยอย่างนี้แหละนะมนุษย์ต่อรองตลอดเวลาขอนู่นขอนี่หนานั่นแหละท่านเอ๋ยเราใจดีเกินไปหรือเปล่าท่านเรื่องจริงนั้นไม่ควรอย่างนี้หนากรรมใครกรรมมันเถิดพาฆ่าเขาแล้วหนายังไม่รู้สึกผิดยังมาต่อมาคิดกันอีกนั่นมนุษย์นั้นไม่สำนึกหรืออะไรถ้าอยากทำก็ทำไปทำไม่ใช้ก็จะไม่จบกันแล
เป็นงี้เธอไปคิดเอาเองแล้วกัน
นะ
นะไม่ทำก็ไม่มีใครว่าเธอแต่ที่คำแนะนำคือถ้าทำต่อยอดก็จะได้จบไปเข้าใจป่ะของคนไปบริหารจัดการกัน45วันต่อเนื่องจะต่อกันยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งหรือจะไปแบ่งคนละครึ่งก็ได้อ้าวตามนี้ละกันท่านเทวดาเขาจะไปจัดการให้ได้ครบ45วันอาจจะใช้2คนหรืออาจจะใช้คนละช่วงแต่ว่าต่อเนื่องกัน45วันตามนี้
สุดแล้วแต่ท่านเอ๋ยข้านี้ก็ละเลยแล้วสินะใจอ่อนใจเย็นแล้วล่ะค่ะถ้ามนุษย์หนายังไม่รู้สึกแผนยังไม่รู้สึกผิดในใจนั่นยังไม่สำนึกผิดกันนั่นแหละหนอขอต่อขอลดอยู่อย่างนี้ครานั่นแหละนะจะเดือดร้อนกันเองเอ๋ย
ตกลงเป็นไปตามที่สัญญา45วันแล้วเดี๋ยวจะไปหารกันด้วยบุคคล2คนนี้เด็กชื่ออะไรต้องการอะไรกินอะไรแล้ว ปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะ
อ้าวเธอเป็นลูกเขา ลูกแท้งเป็นชายกี่คน
ครับหลวงตา ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนหลวงตา
ชายสองหญิงหนึ่งค่ะ
สองชายหนึ่งหญิง บอกชื่อมาเลย
ครับหลวงตาชื่อน้องหนึ่งน้องสองน้องสามก็ได้ครับ
ชื่อ 1 2 3อ้าว กินข้าวอะไรบอกไป
กินอะไรก็ได้หลวงตา
ไม่มีคำแนะนำใช่ไหมว่าจะ เอาไปจัดให้เขาละกัน น้ำหนมเซเว่น
จะทำให้มันง่ายที่สุดหลวงตา
น้ำหนมเซเว่น ตามนี้เสื้อผ้า
เชื่ออะไรก็ได้ครับหลวงตา แต่ขออย่าให้ขาดแล้วกัน
โอเครีบๆลุ้นไปอ้าวปล่อยสัตว์
เดี๋ยวที่ทำบุญให้อ่ะได้มั้งพ่อหนู
ไปแล้วหลวงตาเอารองเท้าด้วยนะหลวงตา
เสื้อ รองเท้าด้วยปล่อยสัตว์
ไปครับหลวงตา
เอาอะไร
ไปหาผม5 โลไปกบ3 ตัวปลาหมอ10 ตัวปลาไหล10 ตัวครับ
โอเคสังฆทานกี่ชุด
สังฆทาน3 ชุดครับ
โอเคเปล่ารายการพวกนี้ โอเค จัดได้
ครับ
เริ่มเมษาวันที่เท่าไหร่
อย่างต้นเดือนนี่แหละค่ะ
ยังไม่ได้กำหนดวันแต่ค่ะประมาณต้นเดือน
ประมาณต้นเดือนเมษาเจอหน้ากันบ๊ายบาย
ครับหลวงตา
ค่ะ
ไปได้
ไปแล้วครับ
สาธุ
ครับหลวงตาลา
ขอบใจมากขอบคุณท่านเทว
ยังค่ะอีก